ค่ะเรามาดูความเคลื่อนไหวของบอสแซมและมินกันนะคะ นกจริยาลั่นงงโพสต์ถามเรื่องมินและแซมแบบนี้ ไม่ทนโพสต์ถามชัดๆ ได้รับอิสรภาพแล้วสำหรับมินพิชยาและแซมยุรนันท์ที่ล่าสุดทั้งคู่ถูกปล่อยตัวหลังอัยการสั่งไม่ฟ้องคดีดิไอคอนกรุ๊ปโดยทางครอบครัวของทั้งคู่เดินทางมารับกลับบ้านอย่างอบอุ่น ซึ่งสำหรับประเด็นนี้ทำสังคมแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายรวมถึงคนในวงการบันเทิงด้วย ซึ่งอั๋นภูวนาถโพสต์ถามประเด็นโดนติดคุกฟรี แล้วจับเขาติดคุกไปก่อนทำไม ใครจะตอบใครจะรับผิดชอบ และด้านรุ่นพี่ในวงการบันเทิงอย่างนกจริยาแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ของอั๋นภูวนาถที่บอกว่างงกับกฎหมายบ้านเราที่สุด ออกมาแล้วไงต่อกับความสูญเสียในขณะที่ชาวเน็ตจำนวนมาก ต่างเข้ามากดไลค์เห็นด้วยกับสาวนกกันเป็นจำนวนมาก และคนวงการก็ต่างออกมาแสดงความคิดเห็นกันเพียบอาทิ มดดำคชาภาดีเจแมนหนิงปณิตา ค่ะกับคำถามนี้แน่นอนว่าเราจะต้องรอให้กฎหมายออกมาตอบนะคะ ว่าจะตอบอย่างไรกับสังคมจะติดคุกฟรีไหม และจะแก้ไขอย่างไรที่จะไม่ให้คนติดคุกฟรี หรือเสียชื่อเสียงแล้วจะทำอย่างไร